สวัสดีครับผมโจเซ่ทีวีอยู่เกมโอเวอร์วัดพัทที่47เจ็กันแล้วไม่รอช้าล้วชมก,กันเลยไ,ลได้แต่แทงไนงะผมติ๊กทุกสายนะแต่ได้แต่แทงจริงๆครับเล่นจนเกือบหมดแล้วเนี่ยแทงเนี่ยเนี่ยตัวนี้ก็เล่นแล้ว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 เลยสามแค่ตัวเนี่ยอ่ะเพิ่งจะครบแล้วเนี่ยไม่ตายเถอะทุกคลิปนี้แทง แขงประมาณเออห้าห้าคลิปจะสรงแล้วตัวหนูผมเล่นนี่เป็นยิงครับแลาตัวดิงดีไหมถ้าตัวนี้ดีกว่า All oh, that weight. I live as well as I live because this hell will be on the way. Five, four, three, two, one. Attack, comrades. Turn on, angle service. No need to mess about. It.

การแต่งนิสเตอร์ได้ที่ไหนล่ะป้าปอ

My, my ultimate is almost ready. Twisted. Armin is ready. Come on. Surrender to my will. นนชนะชนะก็ชนะง่ายเกินนี้ Play the game. โอ้โหฝั่งเขาได้อ่ะ MVP ไห้ยัง <c oughs> ไม่แหงให้ต่อยอ่ะบอกเลยฉ <laughs> ากสก,กี นะครับจริงก็ไม่แห้งหรอกกระโดดไปอีกนิดนึงก็รอดแล้วครับแต่เด,เดน้ำติดเอาเละครับช่วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย